สวัสดีครับวัยรุ่นครับพบกับน้าหนวดอีกแล้วนะครับครับคลิปกบยางมือใหม่นะครับคลิปนี้นะครับน้าหนวดดูแล้วมีผลงานของน้าหนวดหนึ่งตัวที่มีความน่าสนใจอยู่นะเกี่ยวกับเรื่องของงานศิลปะนั่นเองนะครับคือ มีน้าท่านหนึ่งนะครับเขาชื่อเดี๋ยวนะ นารุ่งนะนารุ่งนี่เป็นเพื่อนของนาเล้งนะครับจากสมุทรสาครนะครับเขาฝากสั่งกบยางมา1ตัวนะครับก็เอาเป็นแบบสีขาวเลยนะครับน้าหนวดก็ถามว่าขาวเลยเหรอ ไม่ใส่อะไรเลยเหรอเขาบอกไม่เอาสีขาวเลยน้าหนวดก็เลยมองถึงว่าเฮ้ยมันเป็นกบยางในแนวของความเป็นศิลปะที่เราจะมองให้มันเป็น อะไรก็แล้วแต่ของเรานะครับแต่สุดท้ายมันก็คือวัตถุหนึ่งนะประมาณนั้นคลิปนี้จะออกแนวศิลปะนิดนึงนะครับ เบื้องต้นเดี๋ยวน้าหนวดขออธิบายก่อนนะครับตัวนี้เป็นสำเร็จแล้วประกอบชุดเบ็ดแล้วนะครับมันมาจากตัวโมน SD06 นะครับเป็นต้นฉบับของไอ้กนกนั่นเองนะครับ SD06 นะครับที่น้าหนวดใช้เป็นประจำนะครับตัวหมานของน้าหนวดเลยนะครับแล้วก็เป็นตัวเริ่มต้นนะครับของโปรเจกต์ไอ้กนกนะครับ ที่จานบางลีเป็นผู้ ริเริ่มนะครั้งแรกเลยแล้วก็ปัจจุบันก็ นะมีนานะสั่งมาเยอะเหมือนกันนะครับ เอาเรามาดูนิดนึงนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวน้าหนวดอธิบายรายละเอียดโครงสร้างภายนอกก่อนละกันนะครับก็คือเนื้อยางเนี่ยนะครับน้าหนวดชุบแค่6นะครับ6รอบนะครับเนื้อยางนุ่มไม่หนึบนะครับนุ่มกำลังดีนะครับเห็น layer ไหมครับนั่นนะครับก็จะเป็นการชุบน้ำยางใสเนี่ยทั้งหมด4รอบนะน้ำยางใส4รอบเดี๋ยวนะน้ำยางใส4รอบหรือเปล่าวะใช่น้ำยางใส4รอบแล้วก็น้ำยางขาว2รอบนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวสีขาวก็เลยไม่ต้องรองพื้นอะไรก็ชุบสีขาวไป2รอบเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ชุดลูกหมุนด้านหน้านะครับเป็นลูกหมุนเบอร์6นะครับแล้วก็ตัวเบ็ดนะครับเป็นเบ็ดเบอร์1นะครับเบอร์1นะต้องบอกก่อนนะไม่ใช่ 1O นะครับ ก็มี หลายๆตัวที่น้าหนวดประกอบ 1O ไปแต่ว่าเบ็ดมันจะถอยหลังมาหน่อยนะครับเพราะว่าความยาวของ ทรงเบ็ดมันจะยาวกว่าหน่อยแต่ว่าตัว body ตัวนี้มันยาวแค่ 3.4 เซนติเมตรนะครับฉะนั้นถ้าประกอบกับเบ็ด 1O มันจะเข้าพอดีทรงเลยนะครับน้าหนวดหลังๆก็เลยประกอบแค่เบ็ด 1O เข้าไปนะครับแล้วก็ชุดท้ายนะครับเป็นชุดลวดสแตนเลสนะครับแล้วก็ลูกหมุนด้านท้ายนะครับ เป็นลูกหมุนเบอร์6นะครับ speed ring จากประเทศจีนนะครับขนาด4มิลลิเมตรนะครับแล้วก็ชุดใบหลิวนะครับคู่นะครับใบเคาะแล้วก็ใบตรงทรงรีนั่นเองนะครับอ่ะนะครับตัวนี้ไม่ต้องตกแต่งอะไรทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าน้าหนวดตั้งชื่อโปรเจกต์นี้เลยนะครับก็คือนารุ่งเนี่ยไม่ได้ตั้งชื่อมานะแต่น้าหนวดตั้งชื่อโปรเจกต์นี้เลยว่าบริสุทธิ์นะก็คือสื่อถึงความเป็นสีขาวนะครับไม่ต้องแต่งเติมอะไรแม้แต่ เห็นไหมครับตรงกันปากฉีกอ่ะน้าหนวดยังลงสีขาวเลยนะครับเอาสีขาวทำกันปากฉีกไปนะครับเห็นไหมนูนๆออกมานั่นนะครับ คือน้าหนวดพยายามถามนาเล้งนะว่านารุ่งเขาไม่ต้องการตกแต่งอะไรเลยเหรอนะครับก็ยืนยันนะครับว่าไม่ต้องการตกแต่งอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็น้าหนวดก็มองว่ามันก็จริงเนาะไอ้เรื่องของการตกแต่งงานศิลปะรายละเอียดต่างๆที่เราอยากได้กันเนี่ยมันก็คือตอบสนองความต้องการของเรานั่นแหละนะก็ฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยมันไม่ใช่ว่ามันไม่ดีหรือมันจะดีนะครับมันก็เป็นในแนวทางของความเป็นกลางว่าสุดท้ายแล้วนะครับจริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรนะครับมันก็แค่วัตถุหนึ่งนะครับที่เราจะจินตนาการให้มันออกมาเป็นแบบไหนเพียงแต่ว่าบางอย่างหรือบางครั้งเนี่ยที่เราได้ลงลวดลายที่เราสามารถสัมผัสได้ด้วยนิ้วหรือว่ามองเห็นได้ด้วยตาเนี่ยมันก็คือทำให้เราเห็นนั่นเองนะครับแต่ตัวนี้นะครับถือเป็นว่างานศิลปะในแนวของงานศิลปะจริงๆเลยนะครับต้อง ลงลึกหน่อยนะลงลึกและเข้าถึงมันหน่อยนะครับเข้าถึงงานศิลปะว่ามันคือกบยางตัวหนึ่งหรือมันคือวัตถุหนึ่งที่สามารถเอาไปหลอกล่อปลาช่อนให้มากินได้เท่านั้นเองนะครับส่วนตัวสีสันนะครับถ้ามองในแนวของวิทยาศาสตร์ปลาช่อนเนี่ยมันไม่ได้รู้หรอกว่าสีชมพูสีเขียวสีเหลืองสีฟ้าสีน้ำเงินอะไรนะครับ ปลาช่อนนะครับ ในหลักทางวิทยาศาสตร์ที่นักหนวดศึกษามามันจะเห็นได้แค่ความสว่างกับความมืดหรือ ตามันก็จะมองเห็นแค่2สีนั่นเองนะครับสีดำหรือสีขาวนั่นเองนะครับบางครั้งบางทีการนำไปใช้เนี่ยนะครับใช้ในน้ำที่ค่อนข้างมืดเนี่ยหรือว่าน้ำค่อนข้างขุ่นเนี่ยเราก็จะเลือกใช้เหยื่อที่ค่อนข้างสีสว่างนะครับไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีเหลืองสีเขียวเพื่อให้ เหยื่อตัวนั้นๆเนี่ยมีความสะท้อนแสงออกมาเพื่อให้หลอกตาปลาช่อนนะครับหรือให้ปลาช่อนได้เห็นง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ ก็จะทำให้ออกสีขาวๆนั่นเองนะครับส่วนน้ำในพื้นที่ไหนที่เป็นน้ำสีค่อนข้างใสนะครับ ส่วนใหญ่นะก็จะเลือกเหยื่อที่ค่อนข้างสีธรรมชาตินะครับสีก็เราก็เลือกสีเข้มๆสีดำอะไรแบบนี้ไปให้มันเนียนๆตายิ่งโดยเฉพาะหมายเขี้ยวๆเนี่ยนะครับถ้าไปสดใสในน้ำใสเนี่ยโอ้โหบางทีเนี่ยมันตื่นนะครับก็แล้วแต่นะครับการเลือกใช้นะครับ โปรเจกต์นี้นะไม่ได้มีอะไรมากแค่นั้นหนวดต้องการมาสื่อสารว่ามันจริงๆแล้วนะครับสุดท้ายเนี่ยไอ้เรื่องของอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมันก็เป็นเพียงแค่วัตถุนะครับไอ้เรื่องลวดลายสีสันอะไรพวกนี้มันก็คือความชอบส่วนตัวนะครับแต่สุดท้ายแล้วประเด็นสำคัญใจความหลักคือเรานำมันไปทำอะไรนะเท่านั้นเองนะครับ นะครับแต่ว่าน้าหนวดก็ยังทำอยู่นะไอ้ลวดลายสีสันสวยงามอยากให้น้าหนวดเขียนก็เขียนได้ทั้งหมดแหละแต่เพียงว่านะครับเห็นกบยางตัวนี้แล้วเรารู้สึกถึงความต้องการของผู้สั่งนะครับว่า นึกไม่ออกเหมือนกันว่าเขาต้องการอะไรแต่ผู้ทำอย่างเราเนี่ยเรารู้เลยว่าสุดท้ายแล้วมันก็แค่นี้แหละนะครับก็มีองค์ประกอบให้มันสมบูรณ์ก็คือมีลูกหมุนนะครับมันก็ทำหน้าที่ของมันนะครับตาเบ็ดก็ทำหน้าที่ของมันลวดซันเลสนะครับลูกหมุนสปีดลิงด้านท้ายนะครับชุดท้ายก็ทำหน้าที่ของมันรวมทั้งตัวกบยางนะครับที่เราไม่ได้ลงสีมันก็ทำหน้าที่ของมันนะฉะนั้น ชีวิตมันก็มีแค่นี้แหละนะครับงานศิลปะมันก็สื่อสารเรื่องของชีวิตได้เหมือนกันนะครับเอาฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับวัยรุ่น กับโปรเจกต์นี้นะครับโปรเจกต์ที่ชื่อว่าบริสุทธิ์นะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับก็เข้าถึงงานศิลปะเท่านั้นเองนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดด้วยแล้วกันนะครับวันนี้วาจาใดไม่สุภาพต้องขออภัยไว้ด้วยและข้อมูลด้านไหนที่ผิดพลาดไปน้าหนวดขออภัยไว้ด้วยเช่นกันนะครับสำหรับคลิปนี้ ต้องลาไปก่อนบ๊ายบายปุ๊นปุ๊น